เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตลาดหุ้นไทยในวันนี้เนี่ยเรามองว่า คงจะค่อนข้างเงียบเหงา แล้วก็ไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ ก็มองดูแล้วยังค่อนข้างจะขาดปัจจัยบวกที่ดูโดดเด่นขึ้นมาผลักดันการฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะคะ ถ้ามองจากปัจจัยภายนอกเนี่ยตัวดัชนีดาวโจนส์ที่ทรุดตัวลงไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็คง ส่งอิทธิพลในเชิงลบต่อต่อภาพโดยรวมของตลาดนะคะ รวมไปถึงเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจของจีนนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ เอ่อ ภาคการผลิตนะคะ ออกมาก็ถือว่า เอ่อ ค่อนข้างที่จะแย่นะคะ ออกมาอ่อนตัวลง เอ่อ มาที่ ห้าสิบจุดห้า นะคะ จากเมื่อเดือนก่อนหน้านี้ที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ แล้วเมื่อเช้านี้มีการประกาศตัวเลขตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของจีนด้วยนะคะ ก็ออกมาค่อนข้างจะต่ำนะคะ ต่ำสุดในรอบ หนึ่ง ปีนะคะ มาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสี่ ในเดือนมกราคมนะคะ เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหก นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ยังอยู่เหนือระดับ ห้าสิบ ซึ่งเป็นระดับปกติอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเลขที่ดูถดถอยลงเนี่ย น่าจะส่งอิทธิพลในเชิงลบต่อเซนติเมนต์การลงทุนในภูมิภาคนะคะ รวมถึงตลาดบ้านเราด้วย สำหรับในประเด็นการการเมืองภายในของเราเองเนี่ยผ่านพ้นการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ไปได้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มีความรุนแรง เอ่อ มากมายอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ผลสรุปของการลงคะแนนนะคะ ก็สามารถ เอ่อ เปิดลงคะแนนเสียงได้ทั้งหมด เอ่อ ประมาณ เอ่อ แปดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือ แปดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสาม หน่วยนะคะ จากทั้งหมด เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง หน่วยนะคะ แต่ว่า เอ่อ ก็จะถือว่ายังไม่สามารถน่าได้มีสสครบตามจำนวนพอที่จะเปิดสภาได้นะคะ ยังไม่ได้มีการประกาศคะแนนนะคะ ก็คงต้อง เอ่อ รอดูเรื่องของซีรีส์ของการ เอ่อ เลือกตั้งซ่อมนะคะ แล้วก็ เอ่อ เปิดเลือกตั้งล่วงหน้าในช่วงที่ผ่านมาที่มีหลายเขตที่เปิดไม่ได้ เอ่อ มาสมทบด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ การเคลื่อนไหวของทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่ต่อต้านเอ่อตัวการเลือกตั้งนะคะ ก็คงจะดำเนินต่อไปนะคะ รวมไปถึงเรื่องของ เอ่อ จับตาดูว่าจะมีคนไปยื่นเรื่องเพื่อให้การเลือกตั้งในเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นโมฆะหรือไม่นะคะ ก็คิดว่ายังมีการดำเนินการในขั้นต่อๆไปอีกหลายประเด็นนะคะ สำหรับการเมืองภายในนะคะ ก็คิดว่าคงเป็นลักษณะของความยืดเยื้อที่เกิดขึ้นนะคะ โดยที่ยังไม่ได้มีความคืบหน้าในทางออกนะคะ ตรงนั้นน่าจะเป็น negative factor ต่อไปกดดันภาพโดยรวมของตลาดนะคะ ถึงแม้มีการดีดตัวระหว่างวันก็คิดว่าคงไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เอ่อ ยังไม่ได้เห็นปัจจัยในเชิงบวกนะคะ การเมืองที่ดูยังยืดเยื้อถึงแม้ไม่รุนแรงก็คิดว่าไม่น่าจะส่งผลในเชิงบวกต่อตลาดนะคะ ตอนนี้การเคลื่อนไหวของทางกลุ่มกปปสนะคะยังคงดำเนินต่อไปนะคะมีการยุบเวที ในส่วนของที่ลาดพร้าวแล้วก็อนุสาวรีย์นะคะจะมารวมตัวกันอยู่ที่สวนลุมนะคะเพื่อความปลอดภัยของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะตรงนั้นอาจจะช่วยลดความตึงเครียดลงได้เล็กน้อยนะคะจากสถานที่ที่ ดู การปิดล้อมนี้ก็คือลดน้อยลงนะคะแต่ว่าการดำเนินการในการชุมนุมเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปนะคะก็คิดว่ายังไม่ได้ เป็นเป็นการให้ภาพที่ที่ดูจะเป็นจุดสิ้นสุดของการชุมนุมนะคะตรงนั้นก็คิดว่า คงไม่ได้ส่งผลในเชิงบวกต่อตลาดเท่าไหร่วันนี้เนี่ย ยังคงมีหลายตลาดที่ปิดทำการเนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะคะคิดว่าจะทำให้ตลาดดูเงียบเหงาต่อไปนะคะตลาดที่ปิดทำการก็จะมีจีนฮ่องกงไต้หวันมาเลเซียแล้วก็เวียดนามนะคะวันนี้คิดว่าคงแกว่งอยู่ในกรอบจำกัดนะคะเราให้กรอบหนึ่งสองห้าศูนย์ หนึ่งสองเก้าศูนย์นะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยคงเหลือไว้สองตัวนะคะคือ ที ที เอ แล้วก็ ฮาน่า นะคะ ในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นบ้างนะคะคิดว่าคงต้องยังคงเอาไว้ทุกตัวนะคะแล้วก็รอทำกำไรออกไปนะคะมีตัว K-Bank นะคะ Hana Home Pro นะคะ เจ เอ็ม ที นะคะ เอ เอส พี เจ Mart นะคะ พี ที ที จี ซี แล้วก็ตัวสุภาลัยค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ